ปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิง
ฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็รายการและเป็นเมื่อเช่นเคยโอ้ยเย่นะครับคุณเกม จี ที เอ กันอีกแล้วนะครับการโปรโมทเซิร์ฟแนว FiveM นั่นเองนะครับเย่นะครับเซิร์ฟที่พี่จะมาโปรโมทวันนี้นะครับก็ทำการค้นหาชื่อเซิร์ฟก็เจอเลยนะครับนี่ก็เป็นเซิร์ฟนี้เลยนะครับเปิดแล้วนะครับเต็มรูปแบบแล้ววันนี้นะครับระบบสุดล้ำนะครับอาวุธเต็มรูปแบบนะครับใครที่สนใจนะครับอยากเข้าเล่นเซิร์ฟนี้นะครับเซิร์ฟนี้นะครับก็เป็นเซิร์ฟแนว roleplay นั่นเองนะครับสวมบทบาททั่วไปอ่าเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์อ่าของทางเซิร์ฟนะครับเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ทางเซิร์ฟฟรี whitelist แค่กรอกข้อมูลก็เข้าได้เลยนะครับใครที่สนใจนะครับอย่าลืมนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับโอเคเพื่อนเสียเวลานะครับเราก็ทำการกด connect ปุ๊บอ่าแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟเลยไป let's go เย้นะครับตอนนี้เราก็เข้ากันในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่คุณผู้ชมนะครับเข้าเซิร์ฟนี้มาเล่นครั้งแรกเลยนะครับก็จะมาเกิดอยู่ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดเกิดของผู้เล่นใหม่นะครับหลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับเราก็ทำการกรอกข้อมูลนะครับตัวละครของเราให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็แต่งตัวนะครับตามสไตล์คุณผู้ชมเลยนะครับระบบแต่งตัวนะครับบอกเลยเซิร์ฟนี้นะครับ ยู ไอ เท่มากๆเลยนะครับแต่งตัวง่ายด้วยนะครับ โอเคครับหลังจากที่คุณผู้ชมนะครับแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่จุดเกิดใช่ไหมแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับแต่งตัวผิดนะครับแล้วก็มาแต่งตัวตรงนี้ใหม่ได้เลยนะครับทำการกดตัว E นะครับอ่าแล้วก็ทำการแต่งตัวใหม่ได้นั่นเองนะครับไปแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดวาร์ปนะครับเข้าสู่เมืองนะครับอ่าต้องทำการกดตัว E นะครับแต่ว่าเราค่อยไปละกันนะครับมาดูปุ่มคำสั่งภายในเซิร์ฟกันก่อนดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็กด เอฟ หนึ่ง นะครับ โอเคครับ เอฟ หนึ่ง นะครับก็จะเป็นอ่าเมนูวงล้อนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นทั่วไปนะครับอ่าให้ดูบัตรประชาชนดูใบขับขี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกบินนะครับแล้วก็นี้เป็นอ่าประดิษฐ์สิ่งของนะครับ นี่เป็นไงเฮ้ยเราสามารถเปิดโต๊ะคราฟได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ทั่วไปนะครับผ้าพันแผลนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์นะครับระดับสูงด้วยนะครับกุญแจผีก็เอาไว้งัดรถ แล้วก็ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นอ่าเมนูอุ้มนะครับเนี่ยแล้วก็กดคลิกเข้าไปนะครับก็จะมีอ่าอุ้มมีกี่หลังแล้วก็แบกนะครับอุ้มแบบคิโนโมโตะนะครับแล้วก็อุ้มแบบเป็นเจ้าสาวนะครับถ่ายรูปอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับอ่ะระบบถือว่าเท่มากๆเลยนะครับแล้วก็ต่อมากด เอฟ สอง นะครับนี่เป็นไง ยู ไอ กระเป๋าก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมากด เอฟ สาม นะครับอ่า เอฟ สาม นี่ก็จะเป็นพวกแอนิเมชันนะครับท่าทางต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกโพสท่าถ่ายรูปได้เหมือนกันนะครับอ่านี่มีหลายท่าเลยบอกเลยก็ลองเล่นกันดูนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นท่าเต้นนะครับนี่มีท่าเต้นมาใหม่ด้วยนะครับ อ่ะมีหลายท่าเลยนะครับก็ลองเล่นกันดูนะครับ ยู ไอ ก็ถือว่าดูสบายตามากๆเลยนะครับส่วนอันต่อมานะครับก็กด เอฟ ห้า เอฟ ห้า ไม่มีลายกด เอฟ เจ็ด นะครับนี่เป็นไงนะครับ เอฟ เจ็ด ก็จะเป็นใบแจ้งหนี้นะครับหรือว่าบิลอ่า ยู ไอ ก็ถือว่าเท่เลยนะครับโอ้โห โอเคครับแล้วก็ทำการกด เอฟ เก้า นะครับ เอฟ เก้า นี่ก็จะเป็นระบบ skill นะครับนี่เลยนะฮะเซิร์ฟนี้มีระบบ skill ได้ด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับอ่านทางด้านซ้ายด้วยนะครับว่าต้องอ่าทำยังไงนะครับถึงเราจะมี skill อะไรประมาณนี้ ต่อมานะครับก็ทำการกด เอฟ สิบ นะครับ เอฟ สิบ นี่ก็จะเป็นราคาสินค้าขึ้นลงนั่นเองนะครับหรือว่าราคา Economy อ่ะตอนนี้เราก็สามารถดูได้เลยนะครับว่าสินค้าตอนนี้ตัวไหนนะครับขายดีสุดนะครับก็ยกตัวอย่างนะครับน่าจะเป็นรวงข้าวนะครับรวงข้าวหนึ่งอันก็ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเลยทีเดียวนะครับโอ้โห แล้วก็ปุ่มต่อมานะครับปุ่ม delete อ่านี่เป็นไงการเปิด scoreboard นะครับ ยู ไอ ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็โชว์ ไอ ดี นะครับเบอร์โทรศัพท์อ่าชื่ออ่าแล้วก็ job นะครับแล้วก็จำนวนคนที่ออนไลน์นะครับตามนี้เลย แล้วก็ปุ่มต่อมานะครับปุ่ม M นะครับปุ่ม M ก็จะเป็นการเปิดโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็กดตัว K นะครับก็เป็นอ่ะเมนูวงล้อนะครับนี่ อ่านี่เลยนะครับเท่ๆตอนแรกก็นึกว่าปุ่ม M นะครับกดอ่าเปิดโทรศัพท์มือถือไม่ใช่นะครับปุ่ม M ในการเปิดโทรศัพท์มือถือ ไปครับเราก็ทำการวาร์ปไปกันโอ้ยอ่านี่ไงตอนนี้เราก็วาร์ปเข้าเมืองแล้วนะครับอ่าเป็นไงระบบการเข้าเมืองของทางเซิร์ฟเย็ดเก้มีแบบนี้ด้วยนี่เราก็ทำการนั่งเครื่องบินเข้าเมืองนะครับโอ้โหอย่างเฟี้ยวว่ะโอ้ยโคตรหล่อใครวะเนี่ย โอ้โหมีแอร์โฮสเตสด้วยนะครับเดินอยู่ข้างๆอือใช่ป่าวะ นี่เป็นไง โอ้โหระบบถือว่าสุดๆเลยนะครับเซิร์ฟนี้จัดเต็ม นี่เฮ้ยมีนั่งแท็กซี่เข้าเมืองด้วยเฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้โห จัดจ้านว่ะนะครับเย็ดเก้ระบบอย่างเฟี้ยวแล้วคุณพี่เขาจะพาผมไปส่งไหนวะเนี่ย โอเคแล้วก็ทำการเปิดแผนที่กันดีกว่านะครับนี่ระบบการเปิดแผนที่นะครับอ่าไปที่ setting ก็ได้นะครับอ่าแล้วก็อันต่อมาก็จะไปที่ map โอเคตอนนี้เราก็น่าจะเข้าไปในเมืองมั้งนะครับอันนี้ก็คือภายในเซิร์ฟทั้งหมดเลยนะครับอ่า ยู อง ยู ไอ ก็ประมาณนี้เลยนะครับถือว่าสวยงามมากๆเลยนะคุณผู้ชม สำหรับใครนะครับที่มาเล่นเซิร์ฟนี้นะครับหากมาเป็นแก๊งหรือว่ามาเป็นครอบครัวนะครับเดี๋ยวพี่ทำการขึ้นรูปให้ดูนะครับนี่เลยนะครับก็มาห้าคนนะครับรับรถทำงานแปดสิบโลหนึ่งคันแล้วก็รถเช่าร้อยโลสามวันหนึ่งคันนะครับแล้วก็ชุดตีกุญแจสองชุดนะครับแล้วก็เงินอีกประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั่นเองนะครับส่วนมาห้าคนนะครับก็รับรถทำงานแปดสิบโลสองคันแล้วก็รถเช่าร้อยโลสาม สามวันอ่าใช้ฟรีสามวันนะครับแล้วก็ฟรีสองคันอ่าชุดตีกุญแจนะครับสี่ชุดแล้วก็เงินอีกประมาณ สามหมื่นห้าพัน นะครับตามนี้เลยนะครับมีอีกเพียบ ตอนนี้นะครับแท็กซี่ก็มาส่งพี่ที่กาลาดเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่ง สอง สามนี่เป็นไงกาลาดเซิร์ฟนี้ก็ถือว่าตกแต่งประมาณนี้เลยนะครับอุ้ยดูดิคุณผู้ชมสวยงามมากๆเลยนะครับตรงนี้ก็มีป้ายโฆษณาด้วยว่ะเฮ้ย อย่างจ้าบดูดิคุณผู้ชมด้านหลังเห็นไหม อ่าเท่ๆเลยนะครับ แล้วก็ของเริ่มต้นนะครับที่ทางเซิร์ฟแจกมาให้นะครับมีอะไรบ้างก็เปิดกระเป๋าขึ้นมาเลยนะครับอย่างแรกนะครับเงินเริ่มต้นเซิร์ฟนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ ห้าพัน บาททั่วเลยนะครับแล้วก็ในตัวประมาณ สองพัน แล้วก็ในตู้ เอ ที เอ็ม อีกประมาณ สามพัน บาทนะครับอันนี้ก็จะเป็นกาชาออนไลน์นะครับนี่แล้วก็ทำการกดใช้ได้ไหมมันกดเปิดยังไงอ่ะอ๋อนี่ไงปึ๊บ ไอ้ห่าได้มาแค่สิบบาทเชี่ยโอ้โห ยู ไอ ก็ถือว่าเท่เลยนะครับเปิดมาก็ได้แค่สิบบาทซะแล้วนะครับ โอเคแล้วก็อันต่อมานะครับก็จะเป็นกาชารถเริ่มต้นหรือเปล่านะครับนี่แล้วก็ทำการกดใช้ดูปึ๊บนี่แล้วก็รอสุ่ม ได้คันไหนได้คันไหนเช็ดเควิก็มีหลายคันเลยนะเอ้ยเซิร์ฟนี้นะครับรถเริ่มต้นนะครับมีหลายคันมากเลยนะครับอันนี้เราก็ได้รถเริ่มต้นมาแล้วนะครับประมาณสามสิบโลนะครับ โอเคครับแล้วก็จะมีกล่องซ่อมรถนะครับมาให้หนึ่งอันนะครับมีอ่าชุดอาหารนะครับพลังงานสูงนะครับมาให้ห้าอันเหมือนกันเลย ไปแล้วก็ทำการสำรวจแถวๆนี้กันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเคด้านในมีร้านค้าอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวทำการเข้าไปดูก่อนว่ามีอะไรขายบ้าง ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดซื้อของนะครับเราก็สามารถมาซื้อของตรงนี้ได้เลยนะครับนี่แล้วก็ทำการกดตัว E นะครับปึ๊บ นี่ระบบการซื้อของนะครับอันแรกนะครับก็จะเป็นสินค้าทั่วไปนะครับไหนขอดูหน่อยเออไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นสินค้าอาชีพนะครับ โอ้ยมีนะครับโอเคเดี๋ยวขอค่อยมาดูนะครับดูที่ก่อนนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นเทคโนโลยีนะครับไหนขอดูหน่อย โอเคก็ยังไม่อัปเดตนะครับเดี๋ยวเราดูที่สินค้าอาชีพก่อนนะครับว่ามีอะไรขายบ้างนะครับโอเคเซิร์ฟนี้นะครับก็จะมีพวกอ่าบัตรอาชีพนะครับทำงานอิสระด้วยนะครับก็ราคาอยู่ที่ประมาณ สองพัน บาทนะครับอ่ะแล้วก็ทำการซื้อมาไว้เลยนะครับหนึ่งอันอ่ะบวกมาเพิ่มเอาไว้ด้านข้างนะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีอาชีพเลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับนี่เราก็สามารถเลี้ยงไก่แล้วก็ลูกหมูลูกวัวได้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอาหารสัตว์นั่นเองนะครับ ส่วนอันต่อมานะครับเซิร์ฟนี้นะครับตกปลาก็จะมีด้วยกันสองแบบนะครับก็จะมีเบ็ดตกปลานะครับริมฝั่งนะครับก็ตกได้ทั่ว map เลยนะครับเฉพาะเฉพาะริมฝั่งนะครับแล้วก็จะมีเบ็ดตกปลาน้ำลึกนะครับก็เอาไปตกตรงกลางทะเลนะครับตรงจุดล่าฉลามแล้วก็ล่าวาฬนั่นเองนะครับ แล้วก็อันต่อมานะครับเซิร์ฟนี้นะครับก็จะเป็นพวกอาชีพนะครับปลูกพืชได้ด้วยนะครับก็ปลูกพืชปลูกผลไม้นะครับเนี่ยก็จะมีพวกเมล็ดพันธุ์นะครับต่างๆนะครับตามนี้เลยนะครับก็จะปลูกอะไรบ้างครับปลูกข้าวปลูกกะหล่ำปีปลูกมะเขือเทศนะครับปลูกกล้วยปลูกส้มปลูกองุ่นนะครับก็ต้องซื้ออ่าเมล็ดพันธุ์นั่นเองนะครับ ส่วนอันต่อมานะครับอันนี้ก็จะเป็นบัตรฟาร์ม auto นะครับก็จะเป็นบัตรฟาร์มนะครับสำหรับงานนะครับจี้เหล็กขุดเหมืองตัดไม้ตัดยางเก็บน้ำมันเก็บเสื้อผ้านะครับเก็บกระดาษแล้วก็เก็บพลาสติกนะครับแต่ว่าใบนี้นะครับราคาประมาณ แปดพัน บาทเลยนะครับโอ้โหแพงมากๆเลยนะครับ โอเคครับพี่ก็คิดว่าน่าจะทำการปลูกมะเขือเทศละกันนะครับก็ทำการซื้ออ่าเมล็ดมะเขือเทศนะครับไปสักหนึ่งอันละกันนะปึ๊บอ่าแล้วก็เมล็ดพันธุ์ส้มด้วยนะครับหนึ่งอันอ่ะโอเคแล้วก็ทำการจ่ายเงินนะครับเงินสดในกระเป๋า อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้ของมาแล้วโอเคครับเราก็ทำการกดปิดกากบาทไปเลยไหนเปิดดูก่อนอ่ะนี่เลยนะฮะ ส่วนจุดเบิกรถเซิร์ฟนี้นะครับก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับอ่านี่ก็ทำการกดตัว E นะครับเพื่อทำการเบิกรถนี่เป็นไงตอนเบิกรถนะครับอ่าระบบก็ประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีป้ายทะเบียนโชว์นะครับความเร็วพลังเครื่องยนต์นะครับน้ำมันคงเหลือนะครับนี่เราก็ทำการกดเบิกมาเลยนะครับ อ่านี่ได้มันแล้วนะครับกดตัว B คาดเข็มขัดด้วยนะครับแล้วก็กด U ล็อกรถใช่ไหม อ่ากด U ล็อกรถนะครับแต่ว่ามันไม่พบกุญแจนะครับอาจจะต้องออกเกมเข้าใหม่หนึ่งรอบก่อนนะครับด้านขวาก็จะเป็นอ่าจุดพักผ่อนหย่อนใจนะครับประมาณนี้เลย แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับอ่ามีระบบกล่องจูนรถด้วยนะครับอ่าแต่ว่าต้องรออัปเดตเข้าเซิร์ฟนะครับเร็วๆนี้นะฮะตอนนี้เราก็มาถึงจุดร้านขายรถแล้วนะครับนี่เป็นไงก็ตกแต่งประมาณนี้เลยนะครับถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับลื่นๆนะครับไม่ lag เลยนะเซิร์ฟนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดซื้อรถใช่ไหมอ่ะแล้วก็ทำการกดตัว E นะครับ โอเคกด E แล้วเอ้าทำไมมันไม่เปิดให้วะเดี๋ยวนะ เอมันต้องเดินมาตรงนี้หรือเปล่าอ๋อนี่ไงนะครับได้แล้วนะครับนี่เป็นไงระบบการซื้อรถก็ตามนี้เลยนะครับสามารถเลือกสีได้ด้วยนะครับนี่โอ้โหหมุนได้ด้วยนะครับ โอเคแล้วก็มีหลายหมวดเลยจักรยานก็มีเฮ้ยอย่างเฟี้ยวนะครับนี่เป็นไงโอ้โหจัดเต็มว่ะนะครับบอกเลย โอเคก็ตามนี้ละกันนะครับส่วนพวกหน่วยงานในเซิร์ฟนี้นะครับหน่วยงานมีหน่วยงานอะไรบ้างนะครับตอนนี้ก็จะมีตำรวจนะครับมีหมอแล้วก็มีช่างนะครับแล้วก็มีเชฟทำอาหารด้วยนะเซิร์ฟนี้นะครับแล้วก็มีอาชีพนักข่าวด้วยนะครับแล้วก็มีอีกหลายอาชีพเลยนะครับให้ทำถามว่ารับสมัครหน่วยงานไหมก็น่าจะรับแหละนะครับก็ลองไปติดต่อได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟดูนะครับรับสมัครหน่วยงานนะครับจำนวนมากเลย แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีอาชีพรับจ้างด้วยนะครับรับจ้างเซิร์ฟนี้นะครับก็เป็นอาชีพอะไรบ้างนะครับก็สามารถทำงานแล้วก็ได้เงินเลยนะครับก็มีแท็กซี่ทำสวนนะครับส่งสินค้าก่อสร้างนะครับปลูกผักแล้วก็ส่งห้างนะครับเก็บผลไม้แล้วก็มีเคอรี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับด้านซ้ายก็จะเป็นอีกหนึ่งกะลานะครับโอ้โหนี่เลยนะครับ ด้านซ้ายตรงนี้นะครับก็จะเป็นอู่ช่างนะครับคล้ายๆอู่ช่างแหละแต่ก็จะเป็นจุดซ่อมรถนั่นเองนะครับเนี่ยกดตัว E นะครับเพื่อทำการซ่อมรถนะครับแล้วก็ด้านซ้ายตรงนี้นะครับก็จะมีงานส่ง quest ด้วยนะครับหรือว่างานทำ quest นะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนะครับทำการเปิดแผนที่ดูกัน อ่ะตรงนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดรับ quest ตอนนี้ครับเราก็มาอยู่กันที่หน้าสอนอ police station แล้วนะครับโอ้ยตรงนี้ก็มีเอ่อป้ายด้วยว่ะอย่างเท่นะครับอันนี้สอนอนะครับก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับก็เดิมๆธรรมดานะครับอุ้ยแต่ว่าด้านในนะครับก็จะเป็นสอนอ map ใหม่ว่ะเฮ้ยเฮ้ยอย่างสวยขอเข้าไปดูหน่อยละกันนะอย่างนี้นะครับอือหือดูดิคุณผู้ชมนะครับเข้าได้ปะโอ้โหเข้าไม่ได้นะครับอุ้ยด้านในก็ถือว่าตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าโรงพยาบาลแล้วนะครับนี่ก็ตกแต่งประมาณนี้เลยนะครับด้านซ้ายก็ดูเหมือนว่ามีคุณหมออยู่ด้วยนะครับเย็ดเก้รถคุณหมอโคตรเท่นะครับเป็น บี เอ็ม นะครับสวัสดีครับพ่อหนุ่ม ตรงกลางนะครับก็จะมีตู้ปลานะครับส่วนในโรงพยาบาลนะครับก็จะเป็น map โรงพยาบาลใหม่เลยนะครับ เฮ้ยทำไมเฟี้ยวจังวะเซิร์ฟนี้นะครับเฮ้ยดูดิคุณผู้ชมเฮ้ย map โคตรน่ารักอะดูดิคุณผู้ชมโอ้โห โอเคไปแล้วก็เดี๋ยวไปที่อื่นกันต่อดีกว่า แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีโซนนะครับสำหรับ เอ เอฟ เค ด้วยนะครับก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยเขาก็จะมีบอกนะครับว่าเป็นตกปลานะครับแบบ เอ เอฟ เค แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับยังสามารถซื้อขาย ไอ ซี ได้ด้วยนะครับแต่ว่า โอ โอ ซี นะครับยังไม่เปิดรับนะครับแต่ว่าเปิดรับในอนาคตนั่นเองนะครับสามารถซื้อขาย โอ โอ ซี ได้นะครับในอนาคตนะครับส่วนจุดด้านหน้าตรงนี้นะครับอ่ะเราก็ทำการลงไปดูกันนะครับก็จะมี เอ็น พี ซี นะครับยืนอยู่ด้านบนด้วยนะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดรับซื้อของหรือเปล่าอ่าใช่ด้วยนะครับนี่เลย โอเคครับเราก็สามารถนำของนะครับมาขายตรงนี้ได้เลยนะคุณผู้ชม ส่วนพวกกิจกรรมนะครับอ่าของทางเซิร์ฟนะครับตรงนี้ก็จะมีพวกชิงธงนะครับมีเก็บ AirDrop นะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมนะครับล่าสมบัติแล้วก็ตามตัวล่านายกนะครับแล้วก็มีคืนล้างบาปด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าน่าสนุกเลยนะครับแล้วก็จะมีพวกอ่าแข่งรถนะครับประกวดแข่งรถตามนี้เลยนะครับอุ้ยตรงนี้คืออะไรครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งกาลาดนะครับก็ถือว่าตกแต่งได้สวยงามมากๆเลย ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่อู่ช่างของทางเซิร์ฟแล้วนะครับนี่อู่ช่างเซิร์ฟนี้นะครับก็อยู่ตรงนี้เลยคุณผู้ชมอ่านี่เป็นไง โอเคครับก็ถ้าเกิดว่าเราจะแต่งรถใช่ไหมเราก็ต้องทำการให้ช่างแต่งเท่านั้นนะครับโอ้ถือว่า map สวยงามเลยว่ะนะครับอย่างกะโลกอนาคต ตอนนี้นะครับเราก็กำลังขับรถนะครับออกไปนอกเมืองนะครับแล้วก็ส่วนภายในเมืองนะครับตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับก็จะมีพวกตู้ เอ ที เอ็ม นะครับร้านเสื้อผ้านะครับร้านตัดผมร้านสักนะครับแล้วก็ร้านขายหน้ากากนะครับส่วนเซิร์ฟนี้นะครับเราก็จะมีพวก war zone ด้วยนะครับส่วน war zone เซิร์ฟนี้นะครับก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่อยู่ตรงริมทะเลนะครับก็สามารถไปฝึกซ้อมต่อยได้นะครับแต่ว่าไม่มีอาวุธให้เช่านะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดตกปลานะครับแล้วก็จุดตกปลากลางทะเลนะครับตามนี้เลยนะครับส่วนไอ้รูปตัวงงๆนะครับก็จะเป็นจุดทำอาชีพนะครับ โอเคครับแล้วก็เลเบลเซิร์ฟนี้นะครับก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ไปแล้วก็ไปที่เลเบลกันไป let's go ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่เลเบลกันแล้วนะครับนี่ทางด้านขวาตรงนี้เลยนะครับเป็นไงเฮ้ยโคตรเท่นะครับอ่ะเราก็ทำการปลดคาดเข็มขัดก่อน อ่าไปก็เข้าไปดูที่โต๊ะ craft กันดีกว่าคุณผู้ชม ด้านขวาตรงนี้ครับก็จะเป็นโต๊ะ craft อาวุธ โอเคอาวุธเซิร์ฟนี้นะครับก็อาจจะยังไม่เข้านะครับเพราะว่าเป็นประเทศเปิดใหม่นะครับอ่าแล้วก็ด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะ craft แฟชั่น อุ้ยแฟชั่นก็ถือว่าเยอะจัดเต็มเลยนะครับอ่าอย่างเช่นเราจะ craft อ่ารองเท้าเป็ดนะครับก็ดูส่วนประกอบได้ตามนี้เลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะอุปกรณ์ทั่วไปนะครับเนี่ยอ่าเสื้อเกราะนะครับมีอะไรด้วยเนี่ยผู้อุ้ยแล้วก็อุปกรณ์พิเศษนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นอ่าตู้เซฟนะครับอ่าบริการรับฝากของอันที่หนึ่งนะครับแล้วก็อันที่สองอ่าแล้วก็อันที่สามนะครับอันนี้สามารถเก็บของได้นะครับมีประมาณสามตู้ด้วยกัน โอเคครับไปแล้วก็เดี๋ยวไปทำอาชีพกันดีกว่านะครับส่วนพวกงานดำหรือว่างานผิดกฎหมายเซิร์ฟนี้นะครับก็มีหลายอย่างมากๆเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างนะครับก็จะมีจกปูนจกสายไฟอ่าจกแคปซูลล่าท้าผีนะครับมีขโมยยางรถยนต์ด้วยครับปล้นท้ายรถอ่าปล้นร้านค้าขายยาแล้วก็ขายอัญมณีนะครับแล้วก็มีปล้นธนาคารใหญ่นะครับปล้นอ่าคาสิโนปล้นแล็ปท็อปอ่าปล้นไม่ใช่ดิไม่ใช่แล็ปท็อปดิปล้นแล็บทดลองนะครับแล้วก็มีปล้นงานศิลป์อ่าแล้วก็มีปล้นห้องนิรภัยใต้ดินด้วยนะครับตามนี้เลย ตอนนี้ครับเราก็มาอยู่กันที่อ่าทำอาชีพนะครับจุดปลูกมะเขือเทศแล้วนะครับอ่าเมื่อกี้เราก็ทำการอ่าซื้อเมล็ดมาแล้วนะครับนี่เลยนะครับแล้วก็ทำการกดใช้นะครับ อ่ะนี่แล้วก็ทำการปลูกมะเขือเทศเป็นไงระบบงานอาชีพเซิร์ฟนี้นะครับถือว่าเท่เลยว่ะนี่เป็นไงเฮ้ยแต่ว่าเราไม่ได้ซื้อปุ๋ยมานะครับอย่าลืมซื้อปุ๋ยมาด้วยนะคุณผู้ชม โอเคครับ ก็ไปปะครับสับเซิร์ฟแนว roleplay เซิร์ฟนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับระบบก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ก็ส่วนตัวนะครับก็ถือว่าชอบเลยนะครับ ระบบแบบสุดๆนะครับ ก็ลองมาเล่นกันดูนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะเซิร์ฟนี้นะครับ บอกเลย ใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก็ฝากเซิร์ฟนี้ด้วยละกัน โอเคครับ หากใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็ลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ บ๊ายบายเจอกัน จุ๊บๆ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักถ้าเธอไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก